นักเรียนอ่านบนกระดานพร้อมกันครับ ต่อไป
กำลังเดินไปที่ริมตลิ่งเพื่อเล่นฟุตบอล เด็กๆ เห็นต้นไม้ข้างทางที่เพิ่งปลูกเอนล้มลงคงเป็นเพราะถูก เปิดดู โอ้โห เงินตั้งพันแน่ะ ของใครนะ หมูพูดเสียงดัง นั่นน่ะสิ ของใครก็ไม่รู้ พี่ส้มป่อยพูด เอาไปให้ รู้จักคำนำเรื่อง
ตึก ไม้ เลี้ยว หล่น ไม้ค้ำ ทางซ้าย ทางขวา พยุง อาชีพ ร่มรื่น หกล้ม ดูหน้าถัดไปครับ ชี้ด้วยนะ สมบัติ กระเป๋าสตางค์ พึ่ง ครบ ภาวะ บำรุง อภัย สงบ การบ้าน ชีวิต ดังๆ ครับ ตนเอง ส่วนรวม เป็นห่วง เต็มแรง รักใคร่ หน้าที่ ต่อไป อนุญาต กตัญญู สุจริต สามัคคี แบบฝึกหัด ประเทศชาติ เปิดหน้าถัดไปครับ ทีนี้เราจะมาอ่านเด็กดีไปพร้อมกันว่าเด็กดี เกิดอะไรขึ้นกับเด็กดี ทำไมเขาถึงเป็นเด็กดี หนึ่ง สอง สาม เมื่อครูกิตติเดิน เข้าห้องเรียน เห็นนักเรียนนั่งรออย่างสงบ เตรียมสมุด หนังสือ เครื่องเขียน พร้อมที่จะเรียน นักเรียนตั้งใจเรียน ยกมือถาม เมื่อไม่เข้าใจ ไม่พูดคุยกัน หรือแอบกินขนม อ่านดังๆ ครับ และทำการบ้านส่งครบโดยไม่ต้องเตือน